ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
วันนี้ก็ยังดูไม่ออกนะว่าใครจะปิดจ็อบแบบว่าสวยงาม
คุณเหม คุณกฤตคุณเดไปแล้วคนละหนึ่งคุณตะนี่เขาเขาเลือกมากหรือยังไงหรือว่าทำไมถึง
อ่า ไม่รู้เขาบอกว่าเขาสเปคกว้างๆ
เออ
คนต่อไปเนี่ย กว้างเลยล่ะ
ว่างเลยเหรอ
กว้างมาก
อย่าเพิ่งไปบอกเดี๋ยวเหยื่อไม่หันมา
อ๋อ
เออ
อ้าวเริ่มครับ
กว้างยังไง
กว้างไม่กว้างไม่รู้แต่เธอเป็นสาวคาวาอิ
อืม
ครับดี
กว้างจริง
เอวเล็ก
เออ
น้องมิกกี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิกินะคะ มิกิเป็นผู้หญิงหน้าหมวย สวยแบบเหงาๆ ที่มีผิวขาวเนียนเหมือนดั่งหิมะ มีผมดำยาว รูปร่าง และเสน่ห์ที่เย้ายวนใจ เห็นแบบนี้แล้วใครๆอาจจะคิดว่าปีศาจหิมะ ต้องคอยสูบวิญญาณจากผู้ชาย เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายให้สวยงาม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ ปีศาจตัวนี้อาภัพรักค่ะ อยากได้ไออุ่นจากใครสักคน เพื่อลดความหนาวและเยือกเย็น พอจะมีพี่ๆท่านไหน อยากจะสละอกแน่นๆ อ้อมแขนอุ่นๆ ให้ปีศาจตัวนี้ได้พักพิงหน่อยได้ไหมคะ
เออหมดเวลา
โอ้โห
สวัสดีค่ะเป็นปีศาจเหรอปีศาจอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ ปีศาจหิมะค่ะ
ปีศาจหิมะโอ้ปีศาจหิมะว่ะปีศาจหิมะ
ปีศาจหิมะ นะครับผม ครับเหมครับหันมาคุณคุณทำอะไรฮะมันคืออะไรฮะท่านี้
อย่างนี้คือ เสียงแบบมันใช่อ่ะใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วแล้วทำหน้าแบบ
เสียงคือแบบ
หลอกเหรอ
เสียงมัน
ตอนหันมา
หลอก
ใช่
เออ แต่ว่า
เสียงมันใช่ คำเดียวเสียงมันใช่อ่ะ
แล้วตัวใช่ไหมล่ะ
ใช่มากๆเลย
คุณเดย์ครับผม
ครับ
เป็นไงฮะ
ใช่ไหมคุณได้หันมาคนแรกด้วย
ถูกต้องครับ เห็นบอกว่าขาดคนที่แบบว่าอาภัพรักแล้วก็อยากได้คนที่อบอุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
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 ตัวผมร่างใหญ่ผมพร้อมจะมอบความอบอุ่นให้คุณได้เต็มที่แน่น
กอดอุ่นใช่ไหมคะ
เออ
อน
ครับ อ่ะคุณตาครับ
อ่ะผู้ชายร่างเล็ก
ตอนแรกว่าจะไม่หันแล้วครับ
อ่า
ทำหน้าแบบ
เออ
หันมาแล้วโอ้โหสวยครับเหมือนนางเอกในหนังญี่ปุ่นเลยเพลงผมนะครับ
หนัง วิว
อ้อมแขนที่ฉันมี
เออ
ฉันเชื่อว่าอุ่นไม่แพ้ใคร
เออ เออ
กฤตมีเพลงไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วมีอะไรจัดไป
มีแค่ ตัวกับใจครับ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่ารักหมดใจ
โอ้
อ่ะดูซิว่าหนุ่มคนไหนที่เธอจะเลือกให้มาให้ความอบอุ่นกับเธอ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนครับ
มามา
เลือกพี่เดย์ค่ะ
ทีมแดงครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับระวังนะครับ อ้าวเริ่มครับ สาวคนต่อไปครับเธอเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
ค่ะ เฮ้ย
สวยอารมณ์ดี
เออ
น้องนานา
ย่อย่อย่อ คุณเหมเลยเหมเลย พี่ต้องไปย่อแล้วจริง ย่อ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
อ่า
สวัสดีค่ะคุณนานา
สวัสดีครับคุณนานาครับ ถึงขั้นต้องถอดรองเท้า
พูดได้ไหมพูดได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ
มิน่าถึงไม่พูดเลย
อ่ะ
ดูดู
ดูดูท่าทางวันนี้เหม
เออ
เหมเขาจะเจอทางเขาละ
เออ
ไหนๆก็ตกอยู่เก้าอี้ตัวนั้นแล้วเช็คดอกที่เสื้อใหญ่เลย
เออพอดีเลย
ฮะ
มีดอกมีขนมีใบ ลังก็มี
ถ้าเดินเข้าไปดูใกล้ๆนี่เขาจะถอยห่างไหม
เอาสิเอาสิมาเผื่อว่า มาเช็คของก่อน
ผมก็อยากรู้ว่าคุณจะเดินมาเช็คอะไร
เออเราแฟร์ๆเราอยากมาเช็คของก่อน
เฮ้ยจะจะกัดปะเนี่ย
เออ เออ เออเป็นดอกอะไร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 เช็คอะไร
เข้ากันเลย
ใช่อะสิ
เออ
บอกแล้วอย่าเป็นผู้ชายบอก
งั้นคนอื่นไม่ต้องพูดแล้ว
เด็ดเลย
ผมเอง
เอ้ย
ผมจะไปเลยนี่นี่ก็ใจง่าย
เอออย่า
ไม่เลือกก่อนแล้วเดี๋ยว
ตอนแรกตอนแรกก็จะทำนิ่งพอเหมจะจูงมือมีตกใจ
ไม่ไปเออ
โทษนะครับโทษนะครับ
อะไรคะคุณเด
อ่ะ
เออนี่คุณซีเมนทาหน้าหรือว่าอะไรฮะ
เออ
เมคอัพ
เชิญฉากไว้ไง
อ๋อเมคอัพเมคอัพ
อัพ
นิ่งเชียวอ่ะคุณแหม
เออ
เมาเลยเกิน
เช็คของแล้วคือไม่เป็นไรละ
เป็นคนที่ไหนครับ
คนที่ไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
อ่า
เขาเป็นกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพโอเค
นี่นี่ครูครูสอนภาษาอังกฤษจริงเหรอครับ
นะฮะไม่งั้นไม่งั้นจะพากลับไปสวนผึ้งไง
เออเป็นครูสอนภาษาอังกฤษจริงหรือเปล่าคุณเดถาม
ครับผม
ค่ะ
ไหนลองสอนสักคำหนึ่งสิสอนให้กับผู้ผู้ชายสี่คนนี้สิ
Beautiful beautiful.
ไม่น่าสอนคำนี้
ชมตัวเองเงี้ยเหรอ
พี่ตาครับ คุณมีดีกว่าเห็นยังไงพี่น้อง beautiful ต้องอยู่ทีมคุณ
รู้ตัวเป็นผู้หญิงแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
รู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
หนูเป็นผู้หญิงนะคะ
เป็นผู้หญิง ก็เกิดมาก็เป็นอย่างนี้
พี่เป็นคนที่ไม่มีอะไรดีเลย
เออ ชอบไหมไม่มีอะไรดีอะไรดี
หนูชอบคนเลวค่ะชอบคนเลวค่ะพี่
อ้าว อ้าวทีมเหมทีมต้าทีมใครดีคะ
เฮ้ยเสียงดังเร็ว
หนูเป็นคนชอบเปิดซิงค่ะขอเลือกพี่ตะค่ะ
ทีมตาครับ โอ้โห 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 อ้าวเริ่มครับ สาวๆคนนี้สิครับเธอเป็นรองอันดับสองจากเวทีประกวด Miss Grand
อันนี้เราไม่โกหก
Bangkok
อันนี้เราไม่โกหกเลย ถ้าเป็นนี่
มีตำแหน่งการันตีนะ Miss Grand Bangkok ปี สองพันสิบหก
ไม่โกหก
น้อง
โชว์
เฮ้ยหันหมดเลยเหรอ
สูงมากเลยอะ
Hey boys
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ชื่อโชค่ะ โชมาจากอเมริกาแคลิฟอร์เนียค่ะ มาไกลมาก มาเจอพี่ๆ โชเนี่ยเป็นนางแบบ นักแสดง แล้วก็นางงาม โชได้ second runner up for Miss Grand Bangkok สองพันสิบหก ค่ะ โชเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ขี้อ้อนมากเลยค่ะ เหมือนน้องแมว โชขี้อ้อนเหมือนน้องแมวมากเลยค่ะ ตอนโชจะอ้อนแฟนเนี่ย โชจะมาใกล้ๆ เข้าไปข้างๆหู แล้วก็กระซิบ
โอ้โห หมดเวลา โอ้โห
ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของน้องแมวตัวนี้เลือกหนูด้วยนะคะ
พอพอพอโชว์บอกว่าชอบอ้อนแฟนแล้วถ้ามีแฟนจะชอบอ้อนแฟนแล้วเวลาเข้าไปข้างๆข้างๆหูผู้ชายสี่คนหูกันหมด
เออ เออ อ้อนยังไงอ้อนไงคะเวลาอ้อน
เออ
เอ
นะฮะเป็น Little Kitten
ทำเสียงอย่างอื่นได้ด้วยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังทำเสียงอะไรนะทำเสียงอะไรนะ
นะฮะ ฮะ
ทำเสียงอย่างอื่นได้ด้วยค่ะ
ทำให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะพี่ต้องเลือก
อ้าว อ๋อ
อ๋อ เขาเลือกอยู่หมดแล้วสี่คนตอนนี้อยู่ต้องเลือกเขาอ้าวพี่ตาครับว่าไงฮะมา
สวยมากครับ ทำไมไม่ได้ที่หนึ่งล่ะครับ
อ้าว
เอ้า
เพราะว่า
ถ้าไม่ถ้าถ้าผมเป็นกรรมการนี่ผมให้ที่หนึ่งเลย
แล้วน้องก็จะตอบไงพี่
อ๋
นะ
โอ้
อ
เออ อ้าวคุณกฤตครับ
คือที่หันมานี่เพราะว่าผมดูการประกวดเวทีนี้ครับ และผู้หญิงที่ประกวดเวทีนี้ทุกคนสวยหมดเลย ผมก็เลยหันมา
ใช่ อันนี้เป็นของกรุงเทพอันนี้เป็นมิสแกรนด์กรุงเทพใช่ไหมคะมันจะมีทุกจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือสวยหมดและคือหมายถึงว่าก็คือแปลว่าคุณโชที่สมแล้วที่อยู่บนเวที
สวยหมดทุกคนครับ
Miss Grand Bangkok
ครับแต่ถ้าได้ที่หนึ่งจะดีกว่านี้ครับ
นะครับ
เอ
ฮะ
อ
Thank you.
คุณเหมครับ
ผมอยากให้ชื่อชื่ออะไรนะครับ
โชว์
โชว์ค่ะ
โชโชอาอับซุอับซุไอ แปลว่า
อะไรนะ
เปิดกระโปรงให้ดูหน่อย
เออ
ทำไม
ไม่ใช่เปิดกระโปรงดูข้อเท้าหน่อยว่า
ฮะ
เอาข้อเท้า
ใส่ส้นสูงไหม
ใส่ค่ะ
เออใส
อ๋อโอ่เค
ใจ
แต่ไม่เยอะไม่ไม่สูงมาก
อ่า
โอเค แปลว่าก็ยังสูงอยู่ในระดับที่น่ารักน่ารัก
เอ
อ่า
เพราะว่าถ้าสูงขนาดนี้ก็คิดหนักเหมือนกันนะฮะ
อ
อ่า
แต่ว่าก็สูงก็คุณก็สูงไงคุณจะกลัวอะไร
ใช่ครับผมก็สูงครับ แล้วก็กำลังหาคนสอนภาษาอังกฤษอยู่พอดีเลย
เออ
อืม
เออ
หันมาคนแรกด้วย
อ่า
อ๋อ
อ่ะคุณเดย์ครับ
ครับเออเห็นแล้วพูดมาค่อยชัดอยากจะกันนาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออแล้วแล้ว
รู้จักมาตั้งนานก็เห็นพูดชัดมาตลอด
อ่า อ่า
มาวันนี้จะมาพูดไม่ชัด
ๆอาจจะพูดไม่ชัดก็วันนี้แหละครับผม
เออ
อ่ะสี่หนุ่มสี่สไตล์นะครับทีมไหนดีครับ
แป๊บนะคะแป๊บนะแป๊บนะ
เด็กพี่คนนี้ค่ะพี่แฮมค่ะ
ทีมกรีด
ทีมคุณกฤตครับ
เออใช่ไหมคะทีมกรีดใช่ไหมคะ
อ้าวเชิญครับ
เออเชิญค่ะ
เหมาะเลยอ่ะ
นี่รอให้มารับด้วยเห็นไหมเขารอเจน
เออ
t เ l แมนจริงๆ ตอนนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเหมว่าจะโอเคหรือเปล่าสักครู่เดียวครับ